สวัสดีครับ FC คำหล้าลำละคร FC ป๋าลองครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้ก็มาหาเสียง อบจ. ครับ วันที่ 28 8 29 ต้องเร่งครับ มีเวลาก็มาออกคลิปครับ มื้อเช้านี่ก็รู้สึกว่าลูกสาวขึ้นไลฟ์ ก็ร้องเพลงขอบคุณพ่อๆ แม่ ว่าลูกสาวว่าสิไปอัดเพลงวันที่ 2 ครับ ก็มีพ่อๆ แม่ๆ สนับสนุนกลุ่มปิดก็ว่ามันสิ 40-50 ใบอยู่บ่ครับ แล้วเงินสนับสนุนการไปเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังวันที่ 2 สิฮอดนี่ก็สนับสนุนกันทุกคนครับ นี่แหละครับ เขาเอิ้นความฮักความแพง ความฮักความแพงพ่อๆ แม่ทุกคนครับ ที่มีต่อคำหล้าลำละครครับ โดยพ่อฮักแม่ฮักทุกคน ก็บ่ได้สนใจครับ ยิ่งด่ายิ่งว่าคนยังซื้อตั๋วดีครับ บ่มีปัญหาครับ ตราบใดที่ FC คำหล้าลำละครทุกคนยังเหนียวแน่นครับ ยึดมั่นอยู่กับลูกสาวก็โอเค ก็เดินกันไปจั่งซี้แหละครับ พวกอิจฉาริษยามันขึ้นมาเองครับ ไอ้ที่ช่องขยะอีกช่องหนึ่ง คือเก่าครับ บ่มีมื้อสิ้นสุด ยังเป็นคนโง่เขลาเงาปัญญา ยังเป็นช่องที่โง่เขลาเมาปัญญาครับ ช่องคนลาวต่างประเทศ โอ้โห แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่มีหยังครับ เอาผู้นั้นขึ้นมาเว้า เอาผู้นี้ขึ้นมาว่า ให้ผู้นั้นเม้นขึ้นมาด่าผู้นี้ ให้ผู้นี้เม้นมาด่า เวลาคำหล้าขึ้นไลฟ์ก็ไปจอบ แล้วก็ไปจอบ แล้วก็มาเม้น มาเม้นทางนี้ก็หัวขวนเลาะเยาะเว้า มันบ่มีสิ้นสุดหรอกครับ ตราบใดที่มีคนโง่ๆ แบบนี้ครับ ช่องโง่ๆ แบบนี้ครับ ช่องตกเป็นเครื่องมือ ผมบอกหลายเทื่อแล้วว่าช่องนี้มันชั่วร้าย ชั่วร้ายยิ่งกว่าช่องอื่นครับ พอให้คนไทยเขาฮู้จักว่า คุณเป็นคนโง่ครับ เขาฮู้จักว่าเจ้าเป็นคนโง่ เว้าเสียงแล้ว ซึ่งคนไทยที่เขาไปเม้นอยู่นั่น เขาฮู้จักว่าเจ้าเป็นคนโง่ เม้นขึ้นไปแล้ว เฮาเม้นไปจั่งใดมันก็อ่าน เพราะว่าบักนี้มันโง่ เม้นแล้วเขาก็มานั่งหัวขวน นั่งหัวขวนเลาะเยาะเย้ยมัน เฮาเม้นไปจั่งใดมันก็ด่า เขาเว้ากันข้างหลัง เม้นเลย บักนั่น บักนี่ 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 เฮาเม้นขึ้นไปเลย อีนั่น อีนี่ บักนั่น บักนี่ เม้นขึ้นไปเลย มันก็อ่านเลย เพราะว่ามันหน้าโง่ครับ มันโง่ยิ่งกว่าควายไปอีก เพราะว่ามันบ่มีจุดยืนในตัวเอง มันบ่มีความเว้า มันอาศัยอ่านเม้นไปมื้อๆ ครับ บ่มีความเว้าครับ อย่างอื่นบ่มีครับ นอกจากร้องเพลงครับ ดีมันมามีพวกนี้เม้นไป มันอ่าน มันพอสิความได้อยู่ พอมันเว้ามันบ่เกินห้าคน 10 คน มันเฮ็ดมา 6 ปีแล้วครับ แทนที่มันจะมีแฟนคลับเป็นหลายๆ คือเขา มันบ่มีครับ เพราะว่ามันบ่มีความคิด เขาเลยเรียกช่องขยะ ถ้าประเทศไทยเขาเอิ้นช่องขยะ เอิ้นผู้นั้นผู้นี้ขึ้นมาเว้า หัวเราะเยาะ เอิ้นผู้นั้นขึ้นมาอ่าน อ่านภาษาไทยบ่ออก เพราะงูๆ ปลาๆ อยากอายหมาก็อยากอาย แล้วผู้เขาเม้นเขาหัวขวน เขาเม้นอิหยังไปก็ให้ด่า เขาเม้นอิหยังไปก็อ่าน โอ้ คนเฮามันต้องมีวิจารณญาณจักหน่อย คนเฮามันต้องมีวิจารณญาณ จะไปโง่ให้เขาจูงจมูกได้ปานนั้น โอ้ มิน่าล่ะ มันถึงบ่มีประเทศอยู่ มันถึงบ่มีเชื้อชาติ สัญชาติของคนลาว มันโง่อีหลีคนเฮา ผมบอกแล้ว โง่ โง่มาก ผมก็ถึงเจอนี่ร้อย เป็นพันๆ ช่อง เป็นหมื่นๆ ช่อง ผมหาเบิ่งหมดแล้วครับ บ่มีหรอกครับ คนที่เปิดช่องให้คนอื่นเม้นขึ้นมาด่ากัน ผมมีช่องเดียวในโลกนี่ครับ ว่าช่องสวีเดนช่องหยังเขายังโอเค เขาเว้า อันใดสมควรอ่านเขาก็อ่าน อันใดสมควรอ่าน ช่องเยอรมันหมู่นั้นเขาอ่าน โอ้ ช่องนี้มันโง่ มันซั่วอีหลีเลยครับ ผมบ่อยากสิเว้า ผมบ่อยากสิประณาม บ่มีความคิด บ่มีความอ่าน โง่กว่าเด็กน้อย ป.4 ประเทศไทยอีก แสดงว่ามึงจบ ป.5 บ่ อยู่ประเทศลาวนี่ มึงไปอยู่ประเทศนอก มึงไปอาศัยอยู่กับพี่สาวอยู่ อาศัยกับอ้ายอยู่นี่ ถ้าอยู่ประเทศลาวนี่ มึงก็สิบ่ได้ คือสิหากินฮากไม้ฮากไหลเนาะ ดีไปพุ้นประเทศเขาเลี้ยง เขามีบัตรสวัสดิการให้ พอได้เลี้ยง พอได้อยู่ได้กิน ตายไปก็แล้วแล้วซื่อ บ่มีมูลมังสังขยา บ่มีหยังให้ หากินไผหากินมัน มิน่าพวกมึงถึงรับจ้างฮอดมื้อตาย กูบอกให้ ถ้ามึงบ่เซาพฤติกรรมจั่งซี้ กูก็เว้าอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ถ้ามึงบ่เซาพฤติกรรมแบบนี้ กูก็เว้าอยู่จั่งซี้ เพราะว่ามันบ่มีครับ คนที่เม้นให้คนด่าแล้วเอาเจ้าของมานั่งอ่านนี่ มันมีช่องเดียวครับในประเทศไทย มีช่องเดียวในโลกนี่ซ้ำ อ่านภาษาไทยก็พยายามอ่านมันออก กูอยากอาย อ่านเพราะกูกึกกักกักอยู่ บ่เคยมีครับ ช่องที่ซั่วๆ แบบนี้ มันก็มีแต่พวกไปเบิ่งกับพวกนั้นแหละครับ พวกที่เม้นนั่นแหละครับ สี่ห้าคนอยู่หั่นแหละครับ จนว่ากูจำชื่อได้หมด โง่ดักดาน โง่บ่มีมื้อเซา พวกนั้นเขาก็สนักเม้นแหละครับ เขาไปเจอช่องคนโง่แม่นเนาะ เขาไปเจอช่องคนโง่ เขาก็ซุกเม้นแหละ เพราะว่าช่องนี้มันโง่ ช่องนี้มันซั่ว เอาเลย เฮาเอาเลย เอาเลย ตั้งแต่ตี 5 ก็ได้ มึงสิเปิดตี 5 ของมึง เที่ยงบ้านกูก็บ่เป็นหยัง เขาไปเม้นมึงหมดนั่นล่ะ เอาแล้วมึงจัดจั่งซี้ฮอดมื้อมึงตาย มึงบ่เคยได้รับความสรรเสริญเยินยอดอก มีแต่เขาสิตราหน้า มีแต่เขาสิกระทืบมึงใส่ดิน เพราะมึงเป็นคนโง่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ มันยังจัดอยู่นี่ ผมก็สิมาจัดแบบนี้แหละครับ ผมบ่ได้เกี่ยวกับช่องอื่น ผมบ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นครับ ผมเกี่ยวกับบักนี่แหละครับ บักดอเด็กบักเดียวนี่แหละ บักสันขวาน คนโง่ คนซั่ว ประเทศไทยเขาบ่มีหรอกครับ โง่ปานนี้ มิน่าเขาเรียกช่องขยะ ช่องขยะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณครับ ผมไปเฮ็ดงานก่อนครับ บ๊ายบาย บอกไปหลายมันมันแข้วกับช่องขยะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ